สวัสดีทุกคนทุกท่านผู้ให้การติดตามรับชมรับฟังกับช่องทางมหาแหม่งนะครับ หลังจากที่ผมอัปเดตแปลงนาไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็มีหลายคนหลายท่านนะครับ ผมที่เอาไปลองปรับประยุกต์ใช้ทำตาม ก็ที่ซึ่งได้ผล กลับคืนมานะครับผมก็เป็นที่น่าแบบ น่าประทับใจนะครับ ผมหมายถึงว่า เป็นวิธีการจัดการนาข้าวที่หลายคนหลายท่านบางทีก็อาจจะไม่เอาเราเราก็นึกไม่ถึงนะครับ ว่ามันมันจัดการแบบรูปแบบแบบนี้ได้นะครับ ผมก็เป็นอีกแนวทางเป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็น นี่เองนะฮะก็จะเป็นทั้งการฉีดยาคุมบอกคุมค่าทีเดียว เพื่อที่จะลดต้นทุนในค่าฉีดอะไรลงไปนะครับ ผมหรือการจัดการอีกหลายรูปแบบนะครับผมการเลือกสรร ปุ๋ย หรือสารเคมีต่างๆ ที่จะมาใช้ในนานะครับ ผมตามความเหมาะสม และระยะรอบต่างๆ ที่เราเลือกใช้นะครับ ผมมันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่ ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนนะครับ ผมเป็นการประหยัดต้นทุนในเรื่องของเวลาประหยัดต้นทุนในเรื่องของการบริหารจัดการดูแลนะครับ ผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมการเลือกสารหรือการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ผมเราควรมีความเข้าใจและเราควรรู้ว่าพืชที่เราจะมาใช้นะครับ ผมมันอยู่ในลักษณะไหนและเป็นอาการแบบใดนะครับ ผมอย่างแปลงนี้เองก็ดีนะครับ ผมที่ มีคำถามกับหลายคนหลายท่านที่คือด้วยด้วยความที่เราไม่เจอนะครับ ผมเราไม่เคยเจอนะฮะเราก็จะมีคำถามเนาะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีครับเป็นเรื่องที่ดีที่ผมก็จะได้เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยนะครับ ผมก็อย่างแปลงนี้ที่บอกว่าทำการฉีดยาคุมเลนบอกยาคุมค่าไปครั้งเดียวนะครับผมบางคนก็กังวลว่าข้าวจะจมน้ำตาย ข้าวจะมีปัญหาในเรื่องของแดงของงานหรือเปล่านะครับก็แสดงให้เห็นนะครับนี่ นะที่เราทำไปนะครับ ผมก็ฉีดไปที่สี่วันตอนนี้ก็เจ็ดและแปดวันแล้วนะครับ ผมก็ น้ำขึ้นนะครับผมในส่วนที่ลุ่ม ในส่วนที่ลุ่มก็จมมิดหายไปเลยนะครับ ผมข้าวจมมิดหายไปเลย แต่เราไม่ได้กังวลอะไรนะครับ ผมพอในที่ดอนเต็มนะครับ ผมเราก็จะเบรกน้ำไว้สักวันสองวัน แล้วก็เราก็จะลดระดับน้ำลงนิดนึงนะครับผมเพื่อให้ที่ลุ่มนะฮะใบของข้าวในที่ลุ่ม ให้โผล่ขึ้นมาหน่อยๆนะครับ ผมเพื่อที่จะ ให้ข้าวนั้น รับอากาศรับออกซิเจนนะครับ ผมในการเจริญเติบโตแล้วก็ คือมันมันจะไม่ตายนะครับ ผมตอนนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเนี่ยข้าวไม่ได้มีอาการแดงหรือ งันแต่อย่างใดนะครับ ผมเป็น ยิ่งงามด้วยซ้ำไปนะครับ ผมยิ่งงามด้วยซ้ำไปที่เห็นรอยผิวน้ำนั้นนะครับ ผมก็จะมีทั้งเนี่ยไข่กบไข่เขียดนี่ก็เป็นไข่เขียดครับ ผมไข่เขียดกับไอ้ตัวอ่าผักผักเป็ดแหนแหนผักเป็ดนะครับ ผมแหนผักเป็ดนี่ก็ดีนะอย่างที่ผมบอกไปนะเนี่ยแหนผักเป็ดนะฮะก็มันฟื้นมาจากที่ อ่าตอนแรกมันมากองอยู่ตรงข้างๆคันนานะครับผมลมตีแล้วก็เราก็ย่ำนาไปการผ่านไปผ่านมานะครับผมตอนนี้มันก็เริ่มมาแผ่ อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมอันนี้เป็นตัวที่เราอยากได้นะครับผมก็ถือว่าดีนะครับผมพอ อ่ามันมากับน้ำอย่างนี้ด้วยนะครับ ผมก็ถือว่าได้เปรียบนะครับผมไม่ต้องไปหามาใช้ใช้นะครับ ทีนี้นะครับผมเนาะสำหรับแปลงนี้เองนะฮะก็จะทำการหว่านปุ๋ย ก็นับแล้วก็ สิบหกวันหลังหว่านข้าวนะครับ ผมเราจะทำการหว่านปุ๋ยหนแรกนะครับ ผม หนแรกที่เราจะใช้ตอนนี้ครับผมเห็นไหมครับว่าหน่อข้าวมันจะเขียว เขียวเนื่องจากหนึ่ง สารที่เราใช้มันไม่ได้มีความเป็นพิษต่อข้าวและสองก็คือ น้ำฝนนะครับผมเมื่อวานนี้ฝนตกนะครับฝนตกค่อนข้างรุนแรงฝนตกหนักเลยนะครับผมก็มีน้ำเข้ามาเสริมก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากนะผมธรรมชาติช่วยนะครับผมตรงนี้ก็ลดต้นทุนในเรื่องของการเติมน้ำลงไปได้ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับผมนี่มันก็จะทำให้ข้าวเขียวครับ พอข้าวเขียวนี้ครับผมก็ดีอย่างหนึ่งครับพอถึงระยะเวลาเราก็สามารถที่จะหว่านปุ๋ยได้เลยเนี่ยถ้าข้าวอย่างนี้นะครับผมเนี่ย เราสามารถหว่านปุ๋ยได้ตั้งแต่เล็กเลยนะนะฮะแต่แปลงนี้จะไม่ทำการจะไม่ใช้สารจะไม่ใช้ปุ๋ยยูเรียนะครับผม ผมจะไม่หว่านปุ๋ยยูเรียเนื่องจากว่าการหว่านปุ๋ยยูเรียจะทำให้ข้าวงามเร็วมากครับ ข้าวจะงามข้าวจะสวย นะฮะแต่ว่าเราไม่ได้เราไม่อยากให้มันงามขนาดนั้นนะฮะเราอยากให้มันแตกกอเราอยากให้มันเดินกอนะครับผมด้วยข้าวพันธุ์นี้นะฮะถ้าเกิดว่าสูงไปต้นต้นสูงชะลูดเกินไปนะครับผมมันจะทำให้ลำต้นอ่อนนิ่มและมันก็จะล้มได้ง่ายถ้าข้าวล้มตั้งแต่เริ่มท้องหรือเริ่มออกรวงนะครับผม มันจะจัดการค่อนข้างยากนะครับผมแต่ถ้าไปล้มเอาช่วงที่ เริ่มมีน้ำหนักแล้วเริ่มเข้ารวงได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอันนั้นไม่ไม่ได้กังวลอะไรมาก นะครับผมถ้าล้มตอนปลายมือนะครับผมไม่ได้กังวลอะไรมากแต่ถ้าเกิดว่าล้มตั้งแต่ยังท้องอยู่เนี่ยผมอันนี้ไม่ค่อยดีนะครับผมบางทีล้มมันล้มมันล้มทับกันพอทับกันปุ๊บเนี่ยข้าวมันต้นหักต้นหักปุ๊บมันไม่สามารถส่งอาหารเข้าไปเลี้ยงรวงได้อันนี้มันจะทำให้รวงนั้นลีบนะครับผมมันก็มันก็จะเป็นปัญหาเหมือนกันทีนี้ผมก็เลยจะไม่ใส่ปุ๋ยยูเรียนะฮะก็อาจมาใส่ปุ๋ย ตัว สามจุดศูนย์ นะครับผมหรือจะเป็นตัว สิบหก ยี่สิบ ศูนย์เลยนะครับผมที่ซึ่งมันจะทำให้ต้นเตี้ยนะครับผมแต่ว่ากอจะเดินดีนะครับผมซึ่งเราต้องการแบบนั้นเราไม่ต้องการให้มันสูงนะครับผมเราต้องการให้มันเตี้ยแล้วก็แตกกอนะครับผมอันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งวิธีการจัดการนะครับผมอีกหนึ่งวิธีการเตรียมการก็แล้วกันนะครับผมก็หลังจากนี้นะวันนี้วันที่แปดนะครับผมก็นับไปอีกเจ็ดวันอ่าแปดวันนะครับผมเราก็จะทำการใส่ปุ๋ยซึ่งถ้า เจ็ดแปด วันนะครับผมข้าวที่ อ่าอยู่ในน้ำนะครับผมข้าวที่อยู่ในน้ำก็จะโผล่ขึ้นมาบ้างนะครับผมข้าวที่อยู่บนดอนน้ำก็จะเจือเจือซึ่งก็จะพอดีนะครับผมถ้าใส่ปุ๋ยนะครับผมเนี่ยน้ำระดับเนี้ยน้ำระดับเนี้ย ใส่ปุ๋ยกำลังก็ถือว่ากำลังดีนะครับผมเนี่ยมัน มันมันไม่ได้ เยอะจนเกินไปไม่น้อยเกินไปจริงๆถ้าจะให้ดี คือลดลดลงกว่านี้ลดลงกว่านี้หน่อยนึงแต่ตอนนี้คือเราเรากำลังใส่น้ำอยู่เพื่อที่จะให้มันกำจัดวัชพืชเนาะใส่น้ำกำจัดวัชพืชต้องให้มันสูงกว่านี้แล้วก็พอพอที่ดอนเต็มนะครับผมเราก็จะปล่อยลงหน่อยนึงนะเพื่อให้ที่ลุ่มมันลดลงแล้วก็จะปล่อยลงให้มันเหลือแบบ เจือๆนะครับผมประมาณท่วมหลังมืออย่างนี้นะครับผมให้หรือให้น้อยกว่านี้ได้นะฮะแล้วพอใส่ปุ๋ยปุ๊บข้าวจะตอบสนองต่อการให้ปุ๋ยดีหลังจากที่ทำการใส่ปุ๋ยนะครับผมก็จะต้องฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดหนอนแมลงเชื้อรานะครับผมตามโดยทันทีก็คือ หนึ่งถึงสอง วันหลังหลังทำการหว่านปุ๋ย ที่ซึ่งแน่นอนครับเมื่อปุ๋ยกินเมื่อข้าวกินปุ๋ยเมื่อไหร่นะครับผมมันก็จะงามพองามปุ๊บนะครับผมพวกโรคแมลงต่างๆก็จะเข้ารุมเร้าถ้าเกิดว่าเราไม่มีการเตรียมการป้องกันไว้มันก็จะระบาดลุกลามและเป็นปัญหาใหญ่ตามมาดังนั้นหลังจากที่ทำการหว่านปุ๋ยนะครับผมในทุกครั้งก็จะทำการฉีดพ่นสารตามในทันทีนะครับผมจะไม่ปล่อยทิ้งไว้นานนะครับผมรอบนี้ก็ คาดหวังคาดไว้นะครับหวังว่าจะ หว่านปุ๋ยสามสิบศูนย์ศูนย์นะครับผมอาจจะเคล้าตัวคาแทมไฮโดรคลอไรด์เป็นยาเม็ดนะครับผมใส่เข้าไปด้วยเพื่อที่จะเป็นการป้องกันหนอนเข้าทำลายในระยะแรกนะครับผมนี่ก็เป็นวิธีการเตรียมการไว้นะครับผมเนาะส่วนถึงวันแล้ว อาจจะฟ้าฝนเป็นใจไม่เป็นใจอาจจะต้องเลื่อนหรืออะไรก็ว่ากันไปตามน้ำตามเนื้อของเอ่อของนานะครับผมแต่ถามว่าตอนนี้ข้าวเล็กนะฮะก็จะยังดูดีนะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์นะครับว่าเราฉีดสารคุมเลนบวกคุมค่าไปในช่วงข้าวเล็กแล้วก็ทำการขึ้นน้ำไวนะครับผมไม่ได้มีผลกระทบต่อข้าวนะครับผมท่านไหนที่กังวลอยู่นะ นี่นะครับผมก็ทำให้เห็นนะครับผมว่ามันไม่ได้ทำให้ข้าวเน่าเสียตายนะครับผมก็ยังอยู่ดีนะครับผมอันนี้ที่เห็น เราบางๆอย่างนี้เพราะว่าเราตั้งใจให้มันบางอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวให้กอมันใหญ่แล้วนะครับผมข้าววันนี้เนาะโอเคครับผมก็ฝากไว้เป็นประเด็นสำหรับนาข้าวก็แล้วกันนะครับผมหากท่านใดมีคำถามสงสัยก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์เพิ่มเติมก็ได้นะครับผมหรือเพจเกษตรกรบ้านนอกบอกเล่าชาวเกษตรหากท่านใดจะโพสต์ข้อความนะครับผมหรือโพสต์รูปภาพต่างๆนะผมเข้าไปโพสต์ในกลุ่มเกษตรกรบ้านนอกบอกเล่าแลกเปลี่ยนพูดคุยนะครับผมเกษตรกรบ้านนอกแลกเปลี่ยนพูดคุยสามารถเข้าไปแชร์ประสบการณ์การทำไร่ทำนาโพสต์รูปภาพวิดีโอต่างๆได้เลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ให้การ ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็เข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยประสบการณ์การทำไร่ทำนาพร้อมๆกันกันแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ มหาแหม่งก็ต้องขอลาไปก่อนครับผมวันหน้ามีเรื่องราวอื่นใดจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านรับชมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ